ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ วันนี้เฮากันมาลุยป่าในเมืองกันค่ะหลังจากไปซื้อของมาแล้วแล้วค่ะเนาะอาหารการกินนะคะเฮาพาพี่น้องมาเลาะป่าทางนี้นะคะ ว่าจะมีเห็ดดินให้เฮาเก็บบ่นะคะเห็ดทุกอย่างที่เรา มีออเดอร์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเห็ด มันปู อาจจะบ่ได้เอาค่ะไปจ้ะไปทำกันจ้าพี่น้องป่าเขาน่าเดินจริง ๆ เลย เดี๋ยวมาเลาะกันก่อนค่ะ แล้วก็จะไปเรื่อยๆ ป่าเนี่ยเขาทำแบบว่าให้คนอยากออกกำลังกายนะคะนั่นก็สิมีของเห็ดดินอย่างเสียเห็นไหมมีอยู่มีอยู่ ใช่ มีอยู่นะ มีมันมีเห็ดดินอยู่ แต่เราต้องหาลูกที่มันตะมุตะมิตะมะ เข้าไปเลย ไป จะเห็ดอะไร เน่า ไปจ้าพี่น้อง นี่ อันนี้กินได้แต่เขาให้เอาดอกตุมๆมันจ้ะ ตุมๆมัน อันนี้มันบานแล้ว ให้เอาดอกตุมๆมันนะคะ กินได้นะคะ แต่ว่ากินดอกตูมมันถ้าดอกบานมันจะเป็นพิษ จ้ะ โอเค เจอแล้วจ้า เจอแล้วใช่ไหมใช่เห็ดผึ้งหวานไหมคะ ฮะ โปเมนจ้ะ นี่จ้ะ โอ้นี่นี่นี่พี่น้อง โอ้ตรงนี้เห็ดดำออกดอกไงเราจ้ะเดี๋ยวไป เข้าไปอีกตรงหนึ่ง สุดยอด เห็ดดำออกแล้วใหญ่ด้วย เดี๋ยวให้พี่พรไปจอดตรงนั้นแกจะ เข้าไปได้ไหมเนาะ ป้าพี่แก้วดอกบักใหญ่เลยจ้ะข้างหน้ามิ ดอกใหญ่แล้วจ้ะ ขัน เป็นกระจุกเป็นกระจุก เป็นกระจุกกระจุกเลยจ้ะ ตรงนั้นน่าจะออกเยอะแล้วแหละ ไปดูกัน พี่แก้ว เนี่ยมันจะอยู่ในป่าบลูเบอรี่เนี่ย ใช่ใช่มันอยู่ในป่าบลูเบอรี่เนี่ย นี่นี่นี่ กำลังสะออนเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อยนึง ตาไม่ดี ตรงไปตรงนั้นนะ จ้าเห็ดมันปูสีขาวของเรา นี่เด้อจ้ะเห็ดมันปูสีขาวหายากจ้ะ มันจะมีอยู่จุดนี้จุดเดียวที่ตีจำได้เนาะ นี่จ้ะ นี่จะสีขาวแบบนี้นะคะ ไปใหม่เอ้ย จะบังหลาย จ้ะ นี่ นี่ดอกสองดอก เมื่อก่อนมันมามันเฒ่า อันนี้มันมามันโอเคอยู่จ้ะ ยังน้อยอยู่ มันปูสีขาวนะคะ มีอีกบ่ คือน้อยแท้ แค่จุดนี้จุดเดียวบ่ อู้ ตีเหยียบพี่น้อง ตีบ่เห็น ขอโทษจริงๆ ขอโทษหลายๆ นี่ยังบ่เห็นเนาะ โอเค ไป ก็จะมีเห็ดมันปูเวิงหนึ่งจ้ะ โอ้โห อยู่ข้างล่างสุด แสดงว่าป่านี้ยังไม่มีคนมานะเนี่ย ถ้ามานี่บ่เหลือจ้ะ เจ้าเก็บหมด ปีนั้นซุมตีมาก็บ่เหลือ บ่มีจ้ะ นี่ เข้าในเมืองก็แวะมาดูด้วย จ้ะ เป็นก้อนๆ เป็นตับๆ สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลีจ้ะ เดี๋ยว เอานี่ไง อยู่ใต้มอดเนาะ ตอนที่มาตอนนั้นมันบ่ทันออกจ้ะ มันก็พอใหญ่ก่อนตอนแรก ขอโทษขออภัย กินขนมมาจ้ะ โอ้โห โอ้โห นี่ ป๊าด เจ้าก็มุดดีแท้ มุดดีเสี่ยงดีขนาดเลยจ้ะ แต่เราก็ตามจนเจอเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ไป ไปต่อจ้ะพี่น้อง เนี่ย ออกแล้วป่านี้ นี่จ้ะ อันนี้เห็ดมันปูสีส้มจ้ะ นี่ หนาๆแบบนี้ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง มันจะดอก อุ้ย หัวหลุดหัวหล่อนหมด นี่ อยู่ลึกคัก นี่ตีไปใส่แล้วพี่น้อง นี่จ้ะ สีส้ม พี่เพิ่นเห็นบ่เนาะ พี่น้อง ป๊าดนี่ พี่เพิ่นพาเห็นบ่เนาะ ตั้งท่าใหม่ก่อน ต้องเอิ้นหาแล้ว ดอกใหญ่ละ คนนี้มันจะคงจะชอบอยู่จ้ะ เพิ่นคิดว่า เพราะว่าเพิ่นเคยสั่งเนาะค่ะ ตะกี้ ตอนซุมตีเก็บเนาะ ตอนซุมตีเก็บเห็ดมันปูนะคะ เพิ่นสั่งเห็ดคันทะเลนเนาะ เอ้ย พระคันทะเลนละเนาะจ้ะ ปีนี้มันออกเร็วก็ได้เก็บเร็วจ้ะ ปีนี้เพิ่นสั่งเพิ่นได้ บ่มีให้เพิ่นจ้ะ เพราะเพิ่นได้ออก อื้อหือ สุดยอด เขาเจอกันบ่พี่น้อง อื้อหือ จ้ะ ต้องเอิ้นเพิ่นมาเก็บนำนะคะเนาะ เงียบกริบ แสดงว่าเพิ่นลงพาลงทางพุ้นจ้ะ แถวนี้ไม่มีเห็ดดินหรอกค่ะ มีแต่เห็ด เนี่ย ทรัคคันเทนละ ดอก แต่เพิ่นดอกอันนี้ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง จำได้บ่ที่ตีมาเก็บก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ ดอกบักใหญ่บักเม่จ้ะ พู้นข้างหน้าก็มีจ้ะพี่น้อง บาด เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นี่ค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่ จ้ะ โชคดีของเราเด้อค่ะนี่ โชคดีของตีนำจ้ะ ไปเก็บเห็ดทรัคคันเทนละเร็วค่ะปีนี้ เป็นกอๆ เป็นกอๆ ไปต่อจ้ะพี่น้อง เห็นอยู่ข้างหลังก็มีจ้ะ บ่มีดอกละอ่อนให้แน่บ่เนาะจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน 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 เนี่ย ได้บ่คะ โอ้ย มีแต่เจอมันปูจ้ะ ปีนี้โชคดีของเฮา คนบ่ทันได้มาเก็บจ้า สิส่งรูปไปให้พ่อใหญ่เบิ่งจ้ะ แล้วส่งไปให้คนที่เพิ่นสั่งออเดอร์เบิ่งเนาะ ว่ามันออกแล้วจ้ะ ปีที่แล้วหนูมาไม่เห็นมีอะไรเลยนะเนี่ย เขาเก็บไปหมด
เรามากันไม่ได้อะไรเลยตรงนี้
นั่นแหละ เห็นแต่รอยตัดเท้าไว้ หืม ก้อย อ๋อ ไป สวยจ้ะ สองสาวไปมิดเลยเหรอ มิดจีรีเลยเหรอ อุ้ย ตกใจทาก ฝนเหรอ โอ้โห มีทั้งสองอย่าง อ่ะ เก็บใส่กล่องแล้วก็เทถิ่มคือเก่าติเอ้ย ไปดูเห็ดดำกันจ้ะ สวย ดอกใหญ่ๆ จ้ะ นี่ ละอ่อน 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 นี่ค่ะ ถ้ามันใหญ่ มันสิใหญ่จั่งซี้เลยจ้ะ ดอกแบบหนาๆ เลยจ้ะ พ่อใหญ่ว่ามีสองหรือสามสายพันธุ์ สี่สายพันธุ์นี่แหละ มันจะมีพันธุ์แบบว่าเป็นหยิกๆ นะคะ ดอกหนาๆ ใหญ่ๆ ก็มีจ้ะ ดอกพันธุ์ขา เอ้ย ดอกออกสีส้มๆ ขาออกชมพูชมพูก็มี ที่เคยเก็บอยู่แหละ หม่องนี้แหละค่ะ เดี๋ยวติทยอยตอบคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง เพราะช่วงนี้นะคะ บ่มีเวลาเลยจ้ะ แม้กระทั่งโหลดคลิปยังบ่มีเวลาโหลดเลยจ้ะ ตามล่าหาออเดอร์เพิ่น ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเนาะ ต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ดอกใหญ่ๆหนาๆสินะจ๊ะเนาะ สุดยอดเลยแหละ ติเต็ง ติไปทับจ้ะ ซ่างมันเถอะ อยู่ข้างในพี่น้อง โอ้โห สุดยอด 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 ป๊าดติโท เบิ่งดูล่ะ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งจ้ะ สุดยอดมาก พาพี่พรไปดูเห็ดปีกนกอีกจ้ะ หนังไก่สวยๆ มันออกสองชุดไปตัวนี่จ้ะ ชุดแรกมันเน่าไปแล้ว ค่ะ หนังแกะตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่หนังไก่ เห็ดมะนาวด้วยจ้ะ จ้า โอเค สายพันธุ์หนึ่งจ้ะ ขามันจะสีส้มอย่างเงี้ย เนี่ย ต่างกันนะคะ กำลังออก กำลังออกลายอยู่ค่ะ นี่ ดอกก็สิใหญ่คือกันเนาะ แต่มันจะเปาะง่ายค่ะ เนี่ย เห็นบ่นี่ จะเปาะง่ายง่ายง่ายมากค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นอีกแล้ว โอ้โห โดน นี่ค่ะ โอ้ หลายอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง ขาส้มเนี่ยเยอะเลยค่ะเนี่ย อีกประมาณ เดี๋ยวตีไปเก็บฟังทางนั้นกัน อีกประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่ง พุ้นนะคะ เต็มเลยค่ะ พุ้นนะ ป๊าด ตีไปสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ เก็บได้ค่ะ นี่ สวย ขาสวย ส้มๆ แต่เสียดายเนาะ มา เป็นยังหน่อยอยู่ค่ะ พยายามเอี่ยวโตเอาจ้ะ พุ้นนะพี่น้อง หลายคักเนาะ โอ้โห เอี่ยวตัวเอา เอี่ยวตัวเอา นี่ค่ะ อยากให้เพิ่นได้หลากหลายเนาะ หลากหลาย หลากหลาย โดนอะไรมาทำเพิ่นก็บ่ฮู้จ้ะนะ หักหมดล่ะ สัตว์ป่ายางเนาะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ แต่เป็นคนละสายพันธุ์ ดู อะไรไม่ทำก็ไม่รู้นี่ค่ะ เสียดายเด้ สัตว์นี่ค่ะ ยังหายากอยู่แหม ปาดพี่น้อง เจ้าคือมาดำแท้ หืม <laughs> เนี่ยมันก็บ่เห็นจ้ะ ดูดำคักเนาะ ดำคักดำแหน่ จ้ะ ใช่ ดีนะยังพอได้เล็มอยู่เนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอะ มาดูใหม่ โตขึ้นเยอะเลยแหละ สองคนนั้นเขาเจอไหมเนาะ กี่โมงแล้วนี่ ใช่บ่าย 4 บ่าย 5 แล้วปะ กลุ่มๆ จ้ะ เป็นกลุ่มๆ เลยค่ะ ปีนี้ถ้าจะเยอะตรงเนี้ย ดอกเล็กก็เยอะอยู่ เดี๋ยวมาซ้ำ มาซ้ำ พี่น้องเอ้ย แนมก็สิบ่เห็นจ้ะ ต้องจ้อง จ้อง จ้องเข้าไปข้างใน เห็ดดอกหนึ่งต้องหยุดแนมไว้จ้ะ ดอกเล็กๆ เต็มเลย เรามาเก็บอีกรอบหน้า บางอันนี้ก็เก็บ บางอันก็บ่ได้เก็บเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายแม่นบ่ได้เก็บ บางดอกก็ถ่าย บางดอกก็บ่ได้ถ่ายแม่จ้ะ คลิปมันก็สิบ่ยาว ก็แต่ตอนนี้แหละค่ะ บ่ได้ถ่ายทุกดอกเนาะ เห็นแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าเลยจ้ะ คลิปมันก็เลยจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ จ้า หลังจากที่เฮาไปเก็บเห็ดมาเนาะค่ะ ตีก็มานั่งทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ส่งออเดอร์เพิ่นยามมื้อเช้าค่ะ นี่ค่ะ เห็ดที่พวกเฮาได้มาเนาะค่ะ รวมกันในมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ได้ประมาณ 9 โลเนาะค่ะ บวกคันทะเลนไปประมาณ 10 โลเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีออเดอร์แยกจ้ะ ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ